และช่วงนี้เราจะไปตรวจสอบอีกครั้งนะคะสำหรับเส้นทางน้ำจากเหนือนะคะว่าทิศทางนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็จะจัดการอย่างไรนะคะรวมถึงปัจจัยที่จะมีผลต่อปริมาณน้ำในช่วงนี้ก็คือฝนฟ้าด้วยนะคะว่าสภาพในต่อจากนี้ไปอีก
ค่ะ
สองสาม วันจะเป็นอย่างไรกับคุณธนิวัฒน์ใน TV 360 องศาค่ะคุณธนิวัฒน์คะ
เชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณปูมินดาและคุณกรุณานะครับตอนนี้ผมมองต่อเลยครับว่าคนในลุ่มเจ้าพระยาจะรับมือกันอย่างไรครับกับสถานการณ์น้ำเหนือหลากลงมาตามลำน้ำเจ้าพระยาซึ่งกำลังส่งผลกระทบกับพื้นที่ตอนล่างมากขึ้นเรื่อยๆหลังประเทศไทยตอนบนนั้นมีฝนตกชุกเพิ่มขึ้นหลายวันจนน้ำยมที่แพร่และสุโขทัยเกิดน้ำท่วมล้นตลิ่งครับ TV 360 องศามองต่อนะครับอีกไม่ช้าน้ำยมที่หลากล้นจากแพร่เข้าท่วมสุโขทัยจะมาถึงคนลุ่มเจ้าพระยาและเมื่อรวมกับน้ำท่าตามลำน้ำต่างๆที่ไหลลงมาสู่แม่น้ำเจ้าพระยาทำให้คนชายน้ำต้องเตรียมรับมือกับน้ำท่วมนับจากนี้นะครับจากผังน้ำลุ่มเจ้าพระยากรมชลประทานคาดว่าน้ำเหนือที่ไหลลงมาสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับจะมารวมกันที่นครสวรรค์ด้วยปริมาณสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในวันจันทร์ที่ แปด กันยายนครับเมื่อน้ำมาที่นครสวรรค์ขนาดนี้ก็ทำให้น้ำที่จะไปต่อที่เขื่อนเจ้าพระยาหรือเขื่อนที่จังหวัดชัยนาทนะครับที่อยู่ข้างล่างลงมานั้นจะมีระดับมากถึง หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีขึ้นไปนะครับดังนั้นจากนี้จะมีการทยอยเร่งระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาเพื่อรับมือกับน้ำเหนือที่จะไหลลงสู่ลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างมากขึ้นเรื่อยๆครับผลจะเกิดอย่างไรท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลงมาจะมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นกว่าหนึ่งเมตรนะครับซึ่งระดับน้ำจะสร้างปัญหากับพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำน้อยคลองโผงเพงและชุมชนบางบานดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของผู้ชมริมน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาลงมานะครับขนย้ายสิ่งของไว้บนที่สูงหรือที่ปลอดภัยจากระดับน้ำและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับและสำหรับการอัปเดตสถานการณ์น้ำเหนือแม่น้ำยมนะครับไหลหลากลงมาข้างล่างพรุ่งนี้ครับน้ำยมจะไหลลงมาสูงสุดที่ศรีสัชนาลัยซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านที่รับน้ำยมเข้าสู่สุโขทัยในอัตรา หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับส่วนตัวเมืองสุโขทัยน้ำยมจะไหลผ่านสูงสุดในวันอาทิตย์ครับย้ำว่ากรมชลประทานใช้วิธีผันน้ำสู่ด้านตะวันออกเข้าคลองหกบาทและแม่น้ำยมสายเก่าปริมาณหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีดังนั้นครับที่โพทะเลพิจิตรและที่บารกรรมจังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งเป็นพื้นที่แก้มลิงก่อนเข้าภาคกลางครับต้นสัปดาห์หน้าจะเริ่มได้รับน้ำมีผลกระทบน้ำเพิ่มขึ้นและน้ำจะแช่อย่างนี้สิบห้าวันเพื่อจะค่อยๆระบายลงสู่ภาคกลางนะครับส่วนเรื่องของฝนต้นน้ำนะครับยังต้องจับตาเพราะว่าจังหวัดแพร่วันนี้ครับยังมีความเสี่ยงเรื่องฝนตกหนักอยู่ย้ำว่านี่คือสถานการณ์ที่เป็นปกติของฤดูน้ำหลากที่เกิดขึ้นในช่วงปลายหน้าฝนทุกปีนะครับทราบข้อมูลแล้วให้ปรับตัวรับมือกับภัยธรรมชาตินี้ด้วยนะครับ ส่วนบริเวณอื่นนั้นฟ้าฝนจะเป็นอย่างไรเราจะมาดูกันต่อเลยครับ วันนี้เริ่มแล้วนะครับปัจจัยเพิ่มฝนในไทยกลับมาเพิ่มขึ้นก็คือร่องมรสุมที่พัดผ่านกลางประเทศได้เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังปานกลางครับดังนั้นวันนี้ระวังฝนตกหนักในเก้าจังหวัดภาคเหนือแปดจังหวัดภาคอีสานและสามจังหวัดภาคตะวันออกนะครับที่อื่นฝน สี่สิบ สิบถึงเจ็ดสิบ เซนของพื้นที่ส่วนอันดามันจากนี้คลื่นจะสูงสองเมตรครับมาดูต่อกับอากาศกรุงเทพปริมณฑลในวันศุกร์หรรษาบ้างนะครับความเสี่ยงฝนจะมีได้ทั่วกรุงตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับและกรุงเทพจะโชคดีแม้จะเสี่ยงแต่ฝนอาจจะไม่หนักทว่านครปฐมปทุมธานีและนครนายกตั้งแต่หนึ่งทุ่มจะมีฝนหนักได้วางแผนการเดินทางกลับบ้านด้วยนะครับและทีนี้นะครับตามต่อครับ กับ ทีวี สามร้อยหกสิบ องศานะครับกับแนวคิดเพื่อโลกทำเพื่อเรานะครับแนวคิดใครจะได้รับของที่ระลึกสิบปีครอบครัวข่าวสามรีบไปกดไลค์ที่แฟนเพจ ทีวี สามร้อยหกสิบ องศากันด้วยนะครับ เรามาตามกันต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้เลยนะครับเพราะนี่คือ ทีวี สามร้อยสิบองศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน